ก็มาซ้อมเป็นเพื่อนปีใหม่นะคะ เดี๋ยว train ปีใหม่ให้ไปปั่นฝรั่งเศสหน่อย
อะไร
ปีใหม่
โปรดหลีกเลี่ยงการจอดบริเวณไหล่ทางที่
วันนี้พี่จะพา train ก่อนไปฝรั่งเศส
There are sideways avalanche in many places.
ชนะแน่ เดี๋ยวพี่ train ให้
Please avoid parking bike in flat area.
นี่เสื้อ สวยแน่ดูดิเสื้อสวย
ขณะนี้ไหล่ทางทรุดตัวหลายแห่ง
ถ้ากูเลยโค้งไปก็ไปเก็บกูด้วยนะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คมคมสเปซค่ะ แล้วก็อยู่กับน้องๆที่กำลังจะเป็นตัวแทนนะคะ ไปแข่งขันจักรยานที่ประเทศฝรั่งเศสที่งาน L'Étape ค่ะกำลังเตรียมของกันอย่างม่วนจอย พี่นิน
ได้เลย
ค่ะ
พี่นินทำไมถึงได้ไปฝรั่งเศสคะ
เพราะพี่เป็นผู้ชนะค่ะ
ผู้ชนะที่ไหนเอ่ย
ที่ L'Étape อุดรค่ะ
ครับ
ก็เลยจะได้ไป
ครับ
อันนี้เราไปแข่งอีกหรือว่าเราไปเที่ยวหรือยัง
ฝรั่งเศส
ไปหยอดบ้านนะ
ไงอะคะ
ก็เป็นไปแข่ง
ฮะ
L'Étape แล้วค่ะใช่ค่ะไปขี่เส้นทางที่ Tour de France ใช่
ครับ รามสองไม่พอ
แล้วระยะทางเท่าไหร่คะ
140 กิโลค่ะไต่4,000 ค่ะ
อุ้ยเท่ากับผู้ชายเลย เท่ากันหมดเลย
ใช่เท่ากันหมดเลยค่ะเท่ากันหมดเลย
ครับ
แบงค์เราไปแข่งที่ L'Étape เนี่ยระยะทางมันเป็นยังไงบ้างคะ
ระยะทางเราแข่ง131กิโลครับปั่นไต่ระยะ 4,500 เมตรครับ
ตายแล้ว 4,000 กว่าเมตรปีใหม่
ใช่
ไม่ขนามือแล้วใช่ปะ
ประมาณอินทนนท์สองรอบครับขึ้นอินทนนท์สองรอบ
แล้วคือเราแข่งกับใครบ้างหรอเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มันจะมีคนที่นู่นนะสามารถสมัครมาแข่งได้เองแล้วก็มีเว็บศูนย์จะเป็นเว็บแชมป์แต่ละประเทศครับที่สามารถไปแข่ง L'Étape ต้อง qualify เข้ามาครับแต่ละประเทศก็จะมีจัด L'Étape อย่างบ้านเราก็จะเป็นอุดรอะไรเงี้ยครับที่สนามที่จัดไปปีที่แล้ว
อื ม อ๋อที่เราไปแข่งมาใช่ไหม
แล้วเราได้แชมป์ใช่ไหมเราก็จะได้การ์ดเชิญไป แต่ถ้าสมมติเราอยากไปปั่นเองก็สมัครไปเองได้ครับแต่เราก็จะ
อืม
บ่อยด้านหลังหน่อยแต่ก็สนุกครับ ปีนี้พิเศษนิดนึงครับเราได้แชมป์1 2 3นะของผู้ชายนะก็จะมีผม
มีใครบ้างนะ
ผู้โจปีใหม่ ไม่เกี่ยว สามคน
ก็สามคนก็ไปหมดเลย
แล้วก็ได้พี่นินด้วยจะพิเศษกว่าปกติคมก็ส่งทุกปีครับได้แชมป์3 ปีติดเลยแต่ปีนี้พิเศษหน่อยเพราะเราไปกันเยอะในฐานะเป็นแชมป์ประเทศใช่ไหมเราก็จะได้ปล่อยตัวที่เว็บศูนย์ก็จะเป็น
เพราะ
แถวแรกแต่ละประเทศก็จะมีจัด L'Étape อยู่แล้วครับแล้วก็ทุกประเทศอาจจะมีแชมป์ มา สตาร์ทตรงนั้นถ้าคนปกติใช่หน้าสุดคนปกติเขาจะแบบที่สมัครมาปั่นด้วยเขาจะอยู่ด้านหลังเราอีกนิดนึง
หน้าสุด
เราคน
แผนของแบงค์ที่จะไปปั่นเนี่ยคือยังไงบ้างสตาร์ทปุ๊บ
สตาร์ทปุ๊บเราก็ไม่มีอะไรครับเราก็ดูเกมก่อนแล้วก็พยายามผมในฐานะเป็น ตัวแบบทางเรียบนะก็จะพยายามช่วยครูโจกับปีใหม่ให้ได้เยอะที่สุดพยายามลากเข้าไปขึ้นเขา
อ่า ก็คือแผนของทีมก็คือเราจะไปช่วย
ใช่ใช่
ตัวไต่เขาของเรา
ใช่แต่ระหว่างทางมันจะมี IS ไงถ้า sprint ได้ก็จะเก็บมาให้ได้
อ่ามีไอเอด้วย
ใช่
ซ้อมหนักมากไหมคือ ปั่นเพิ่มเวลาค่ะปั่นเพิ่มเวลาเพราะว่าคือด้วยความที่ว่า เท่าที่เคยขี่มาหรือไปแข่งขันอะไรต่างๆค่ะมันไม่เคยได้ไปแบบขี่ใน ระดับสูงขนาดนั้นคือ140กิโลเมตรแล้วก็ไต่4,000อ่ะมันก็คือว่าพี่ยังไม่เคยสัมผัสเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะแต่ก็ สอบถามกับแบบเพื่อนๆนักกีฬาที่ มีประสบการณ์ที่เขาแบบได้ไป ได้ขี่แบบไกลๆขี่ไต่เยอะๆว่าเอ้ยเราต้องขี่แบบเราต้องซ้อมยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบซ้อมให้เวลามันมากขึ้นก็เหมือนคิดว่าถ้าเราต้องไปขี่5ชั่วโมง6ชั่วโมงอ่ะเราก็ต้องซ้อมให้ได้เป็นเวลาประมาณนั้นนะคะก็ตั้งแต่วันที่แข่ง L'Étape มาก็เคยปั่นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งปั่น10ชั่วโมงอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอาทิตย์หนึ่ง15ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มระยะเวลาในการปั่นมากขึ้นให้ร่างกายเหมือนเราคุ้นชินกับถ้าเราต้องไปนั่งบนจักรยานนานๆอย่างเงี้ยค่ะ
โห แล้ว
น่าจะขี่จบ
ขี่จบ
ใช่ค่ะขี่จบน่าจะขี่จบแต่ว่าถามว่าความคาดหวังถึงขั้นระดับโพเดียมหรือจุด segment ต่างๆคิดว่า ไม่อยากคาดหวังดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าประสบการณ์ในการไปปั่นต่างประเทศ
ค่ะ
ของพี่มันน้อยมากค่ะแล้วก็ พี่นึกไม่ออกเลยค่ะว่าไต่4,000คือพี่ต้องไปขึ้นเขาอีกกี่ลูกพี่ในหัวพี่ไม่พยายามจะเสพเรื่องของเส้นทางความสวยเพราะว่ามันก็เป็น
ไม่เป็น เส้นทาง
ประสบการณ์ที่คิดว่า ยากที่จะได้ไปเองค่ะ
สอดแทรกตัวเองถ้ามินไปนะมินจะ relax ด้วยการมองผู้ชายฝรั่ง มองตลอดงานไปเลย่
ใช ค่ะ
ได้เป็นกำลังใจให้พี่นินนะคะขอให้พี่นิน
ค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะให้
สู้ๆ
ปั่นจบให้ปั่นจบปลอดภัยฝากเชียร์ด้วยจะพยายามจะทำเวลาให้ได้ดี
ปั่นจบแน่นอน
ที่สุดค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะพี่นินสู้ๆนะคะสวัสดีค่ะก็สำหรับวันนี้พิเศษหน่อยนะคะต้องมานั่งข้างๆถึงจะยอมตอบนะคะก็ปีใหม่
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปงาน L'Étape ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ฝึกซ้อมครับให้เยอะๆครับ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ครับเสริมโปรตีนครับ
เออ
แถบปีที่แล้วครับผมก็ได้ที่3มาครับแล้วก็ได้เสื้อเจ้าภูเขามาครับ
ได้เสื้อเจ้าภูเขาแล้วครั้งนี้เราไปปั่นไต่แบบ 4,000 เมตรเนี่ยมีความกังวลไหมปีใหม่
ก็ นิดนึงครับเพราะไม่เคยไปครับ
ไม่เคยไปแต่เราเคยปั่นถึง 4,000 เมตรอยู่ใช่ไหม Elevation Gain
น่าจะไม่ถึงครับไม่เคยครับ
อ้าว ใช่เนี่ยแผนของเราคืออะไร
ก็ พยายามจะปั่นให้ได้ระยะทางที่เยอะที่สุดครับ
เฮ้ยเราไม่จบเหรอ
จบครับ
มีฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยที่เราจะส่งกำลังใจให้เราบ้าง
ขอกำลังใจพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ
อู้เหนือได้ก่อ
อู้ได้หน่อยครับ
ขอกำลังใจเจ้าเหนือหน่อยเจ้า
ขอกำลังใจ พี่น้องชาวเหนือด้วยนะครับ
ทำท่าแบบสู้ดิทำท่าสู้ดิสู้
ทางบ้านช่วยเชียร์ทีมของผมนะคะที่จะไปขี่ที่งาน L'Étape ที่ฝรั่งเศสนะคะอยากให้ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราปั่นให้จบทุกคนแล้วก็ได้เวลาที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะมินได้ไปเข้าร่วมงาน L'Étape เนี่ยกับทีมคมๆนะคะ ก็ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เขาเรียกว่าระบบการจัดการในงานของเขานะคะ ดูแลอย่างดีแล้วก็การทุกอย่างเนี่ยดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพมากๆที่แข่งขันในงาน L'Étape เนี่ยที่ชนะ 1-3 เนี่ยยังได้ไปแข่งขันนะคะในประเทศฝรั่งเศสนะคะได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ นักปั่นระดับโปรจริง ๆ อีกด้วยค่ะ ในปีนี้นะคะ นักปั่นของทีมคมๆเราเนี่ยก็สามารถคว้าอันดับ 1 2 3 นะคะ ทั้งชายและหญิงเนี่ยได้ไปแข่งขันที่ประเทศฝรั่งเศสในเร็วๆนี้ด้วยค่ะมินก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งของทีมเราด้วยนะคะ มาร่วมปั่นเส้นทางที่พวกเรานะคะจะไปปั่นที่ฝรั่งเศสได้นะคะ โดยผ่านช่องทาง Zwift ค่ะ ส่วนวันเวลาและข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียคมๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ